ก่อนมี art gallery งานศิลปะเคยอยู่ที่ไหนมาก่อน จุดเริ่มต้นของแกลเลอรี่ศิลปะ ย้อนกลับไปในสมัยกรีกและโรมันโบราณ งานศิลปะถูกจัดแสดงในวิหารหรือบ้านของชนชั้นสูงเพื่ออวดฐานะและรสนิยม ซึ่งต่อมากลายเป็นจุดเริ่มต้นของพิพิธภัณฑ์และแกลเลอรี่ แกลเลอรี่สาธารณะแห่งแรก นั่นก็คืออูฟิซิแกลเลอรี่ในอิตาลี เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมได้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ถือเป็นหนึ่งในแกลเลอรี่แรกที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบในอังกฤษ The Royal Academy of Art จัดนิทรรศการในศตวรรษที่ 18 เพื่อแสดงงานของศิลปินร่วมสมัย โดยเริ่มต้นจากการจัดงานแบบซาลอง ซึ่งเป็นรากฐานของแกลเลอรี่สมัยใหม่ ทำไมคนถึงสร้าง art gallery ขึ้นมา ก็เพื่อจัดแสดงผลงานและเผยแพร่ผลงานศิลปะ ให้ศิลปินมีพื้นที่นำเสนอผลงานของตัวเอง ให้ผู้ชมได้สัมผัสและเรียนรู้คุณค่าของผลงานศิลปะ เพื่อสะสมและอนุรักษ์งานศิลปะ เป็นแหล่งเก็บรักษาผลงานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม สนับสนุนวงการศิลปะและศิลปิน สร้างโอกาสทางอาชีพ ช่วยศิลปินให้เชื่อมต่อกับนักสะสมหรือผู้ซื้อ เพื่อเป็นพื้นที่แห่งการสนทนาและหาแรงบันดาลใจ แกลเลอรี่คือพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนได้ตั้งคำถาม แลกเปลี่ยนมุมมอง และเรียนรู้จากการแลกเปลี่ยน แกลเลอรี่เป็นอีกหนึ่งส่วนของอุตสาหกรรมศิลปะและวัฒนธรรม สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจผ่านนิทรรศการ งานขาย และกิจกรรมทางศิลปะ art gallery ไม่ใช่แค่ที่โชว์ภาพ แต่คือสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ การเรียนรู้ การสนับสนุนศิลปิน และการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้คนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน